สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้า คลิปนี้มาพ้อกันกับอีหลาในช่องวิถีคนทำเกษตรนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้ามาชำกิ่งมะนาวจ้ะ อันนี้เป็นบักนาวแป้นพิจิตรเนาะจ้ะเนาะ ที่อีหลาชำไว้ งามๆ กันเลยพี่น้อง กำลังแตกยอดเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิเอาวิธีการชำกิ่งมะนาวนะจ๊ะ มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เป็นการชำกิ่งตอนนะจ๊ะ ที่อีหลาได้ตอนไว้นะจ๊ะ มันก็เริ่มออกฮากแล้วเนาะ เดี๋ยวอีหลาสิเอามาตอน ก่อนอื่นจ้ะ เฮาก็เตรียมดินซะก่อนพี่น้อง หาดินมาก่อน ดินนี่หาได้ตามบ้านเฮานี่แหละพี่น้องนะจ๊ะ เป็นดินร่วนเนาะ อีหลาจะใส่ดินร่วนนะจ๊ะ ดินร่วนแล้วก็เอามาคลุกเคล้านะจ๊ะ ผสมกันกับแกลบนะจ๊ะ เดี๋ยวให้บ่าวเตาเพิ่นผสมดินนะจ๊ะเนาะ แกลบนี่เป็นแกลบดำนะจ๊ะ หรือว่าเป็นดินที่เฮาซื้อมาปลูกต้นไม้นี่ก็ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ เป็นแกลบ อัตราส่วนบ่ตายโตจ้ะ อีหลาจะใส่แล้วแต่เนาะจ๊ะเนาะ มีหน่อยก็ใส่หน่อย ถ้าใส่หลายก็ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะ แกลบเนาะ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ดินมันโปร่งเนาะจ๊ะ ฮากมันจะเดินดีเนาะจ๊ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้อีหลามีเท่านี้ อีหลาก็ใส่ส่ำนี้เนาะจ๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าผสมกันนะจ๊ะ ให้ทั่วเนาะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกิ่งมะนาวจ้ะ กิ่งมะนาวอีหลาตัดมาไว้แล้วเนาะ อีหลาแช่น้ำไว้ นี่จ้ะ เป็นกิ่งบักนาวอีหลาแช่น้ำไว้ แช่น้ำเพื่ออิหยัง เพื่อว่าให้ตุ้มตอนของเขานะจ๊ะ ได้ดูดเอาน้ำนะจ๊ะ เอาไว้ถ้าเลี้ยงรากของบักนาวนะจ๊ะ เพราะรากนี่เวลาเราเอาไปปลูกนี่ ไปชำนี่ก็คือรากเขายังบ่เดินนะจ๊ะ ภายในอาทิตย์นี่ยังบ่เดินนะจ๊ะ เขาก็เลยต้องกินน้ำเลี้ยงจากตุ้มตอนที่เฮามีไว้ให้เขา นี่คือฮากเนาะจ๊ะเนาะ นี่คือฮากของเขา นี่ฮากเริ่มออกแล้วนะจ๊ะ ฮากออกส่ำนี้นะ อีหลาเอามาชำแล้วก็สามารถติดนะจ๊ะ ติดได้เลย เพราะว่าบักนาวแป้นพิจิตรนี่เป็นบักนาวที่ปลูกง่าย ติดง่าย อันนี้เป็นถุงจ้ะ ถุงที่อีหลาจะเอามาชำนะจ๊ะ ขนาดถุงก็อยู่ที่ 3 คูณ 7 นะจ๊ะเนาะ ถ้าอีหลาจำบ่ผิดเนาะ ขนาดถุง เดี๋ยวจะไปเบิ่งวิธีการชำนะจ๊ะ ชำกิ่งบักนาว เดี๋ยวให้บ่าวเตาชำให้เบิ่งจ้ะ ก่อนอื่นไปเบิ่งกิ่งบักนาวก่อนที่อีหลาจะเอามาชำ นี่คือกิ่งบักนาวนะจ๊ะ ฮากก็จะออกประมาณนี้นะจ๊ะ อีหลาบ่ได้ใส่น้ำยาเร่งฮากนะพี่น้อง แต่ว่าอีหลาจะใส่ เครื่องดื่มนะจ๊ะ เครื่องดื่มชูกำลังเฮานี่แหละผสมไปกับขุยบักพร้าวนะจ๊ะแล้วก็เอาไป ตอนได้เลยนะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะ ฮากก็จะออกประมาณนี้เดี๋ยวสิมาเบิ่ง เบิ่งนี่คืออันกิ่งนี่เป็นกิ่งอ่อนนะพี่น้องบ่เป็นกิ่งแก่นะจ๊ะ กิ่งนี่จะเป็นกิ่งอ่อนสังเกตจากลายของเขาลายที่กิ่งนะจ๊ะ ถ้าเกิดเป็นกิ่งแก่นี่จะเป็นกิ่งสีน้ำตาล สีน้ำตาลทั้งกิ่งเลยนะจ๊ะแต่อันนี้ยังมีสีเขียว สีเขียวปนอยู่นี่คือกิ่งอ่อนนะจ๊ะ สังเกตเบิ่งที่ลายของกิ่งนะจ๊ะ บักนาวนี่อีหลาจะตอนกิ่งอ่อนนะจ๊ะบ่ว่าต้นแก่หรือต้นอ่อนอีหลาก็จะตอนกิ่งอ่อนนะจ๊ะ จะบ่ตอนกิ่งแก่เนาะเพราะว่ากิ่งแก่ เปอร์เซ็นต์การออกฮากมันก็จะยากนะจ๊ะเจริญเติบโตบ่ค่อยดีนะจ๊ะ ก่อนอื่นก่อนชำกิ่งบักนาวนะจ๊ะ เราต้องเด็ดใบนะจ๊ะเด็ดใบที่อยู่ ด้านล่างสุดออกนะจ๊ะ เพื่อว่าเวลาเราชำนี่มันก็จะได้บ่บังนะจ๊ะ บ่บังบ่ขวางนะจ๊ะแล้วก็ใบนี้เรา สามารถเด็ดออกได้ถึง4-5ใบนะจ๊ะ บ่ต้องกังวลว่าเขาสิบ่ติดนะจ๊ะอย่างไรเขาก็ติดเพราะว่าฮากเขามีอยู่แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวใบนี้เขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ วิธีการแกะตุ่มก็ค่อยๆแกะนะจ๊ะพี่น้องนะ สามารถใส่คัตเตอร์หรือใส่กรรไกรซอยได้นะจ๊ะในการปาดถุง เพื่อจะได้แกะได้ง่ายๆนะจ๊ะ นี่บ่าวเต่าเพิ่นค่อยๆแกะออกนะจ๊ะ แกะออกแล้วตุ่มมันก็จะเต็มอยู่อย่างนี้นะจ๊ะตุ่มตอน นะจ๊ะถ้าเกิดว่าฮากหน่อยนะจ๊ะตุ่มตอนขุยบักพร้าวก็จะหลุดออกนะจ๊ะ ถ้าเกิดฮากหลายก็จะเต็มอยู่อย่างนี้นะจ๊ะนี่กำลังสวยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เนี่ยก่อนอื่นนะจ๊ะก่อนอื่นที่เราจะ แกะตุ่มเราก็ต้องเด็ดใบมันออกก่อนนะจ๊ะวิธีการชำเนาะ เด็ดใบเขาออกก่อน ใบนี้เขาจะปลงใหม่อยู่แล้วพี่น้องบ่ต้องห่วงนะจ๊ะ เดี๋ยวใบเขาก็ปลงออกมาใหม่ เดี๋ยวอีหลาจะเอากิ่งที่ชำแล้วนะจ๊ะออกฮากแล้ว มาให้เบิ่งหากกิ่งนี้ออกฮากบ่หลายตุ่มตอนเขาก็จะแตกประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะฮากก็จะติดอยู่นะจ๊ะฮากส่ำนี้ติดนะจ๊ะ การชำนะจ๊ะใส่ ดินก้นถุงเล็กน้อยนะจ๊ะเนาะ ประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็ ตั้งถุงให้มันตรงนะจ๊ะเอากิ่งชำนี่หย่อนลงไปกิ่งชำนี่ให้เฮาตั้งในระดับในลักษณะที่ตรงนะจ๊ะต้นตรงนะจ๊ะแล้วก็เอาดินโรยลงไปนะจ๊ะ ดินโรยลงไปแล้วเอามือยัดนะจ๊ะ มือยัดด้านข้างนะพี่น้องนะอย่าไปกดตรงกลางนะจ๊ะกดตรงกลางมันจะเฮ็ดให้ตุ่มของเขาตุ่มตอนของเขานะแตกนะจ๊ะฮากเขาอาจจะขาดได้นะจ๊ะให้ยัดด้านข้างนะจ๊ะแล้วก็กระแทกดินลงนิดหน่อยนะจ๊ะแค่นี้นะจ๊ะเสร็จแล้วพี่น้องนะ แค่นี้เองเสร็จแล้วจ้ะ ถ้าเกิดใครมีไม้ก็สามารถเสียบไม้ลงไปได้นำนะจ๊ะเพื่อเป็นหลักนะจ๊ะ นี่มาเบิ่งกิ่งตอนนะจ๊ะที่อีหลาตอนไว้เนาะ อันนี้ยังบ่ออกหากนะแต่ว่าอีหลาจะมาอธิบายเบิ่งว่ากิ่งพวกนี้นะจ๊ะกิ่งแขนงพวกนี้นะจ๊ะสามารถตัดออกได้นะ อย่าไปเสียดายนะจ๊ะเวลาเฮาชำนะจ๊ะเฮาต้องตัดออกนะจ๊ะ ตัดออกให้มันเบิดเลย ยอดตรงนี้เฮาก็ต้องตัดออกนะจ๊ะ ตัดออกนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าบ่ตัด ยอดใหม่เขาจะไม่แตกนะจ๊ะ เพราะว่าเขาจะมาเลี้ยงยอดแขนงที่ยังมีอยู่ให้เฮาตัดออกเลยบ่ต้องไปเสียดายจ้ะแขนงพวกนี้เนาะ แขนงกิ่งพวกนี้สามารถตัดออกได้เลยจ้ะ ตัดให้กิ่งมันอยู่ให้มันตรงกิ่งให้มันตรงนะจ๊ะ เวลาเฮา มา ชำเดี๋ยวเขาก็แตกออกเองนะจ๊ะ เดี๋ยวให้บ่าวเต่าทำให้เบิ่งอีกเนาะเฮ็ดให้เบิ่งอีกนะจ๊ะกิ่งนะจ๊ะกิ่งแขนงทั้งหลายจะตัดออกทั้งหมดเลยให้กิ่งจะอยู่ในลักษณะตรงนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาเองนะจ๊ะบ่ต้องห่วงนะจ๊ะ เขาแตกยอดใหม่มานี่ยอดจะงามกว่ายอดเก่าอีกนะจ๊ะเนาะ เนี่ยเดี๋ยวอยู่ลักษณะตรงกิ่งตรงแบบนี้นะจ๊ะอีหลาจะเลือกกิ่งตรงทั้งหมดนะจ๊ะเพื่อเอาเป็นต้นพันธุ์นะจ๊ะ กิ่งก็จะบ่แม่นกิ่งแก่นะจ๊ะพี่น้องเบิ่งกิ่งเขาจะตรงนะจ๊ะ นะจ๊ะ การตัดกิ่งนี่อย่าตัดสูงนะจ๊ะพี่น้องสูงความสูงนี่บ่จำกัดอะพี่น้องอย่างน้อยก็ต้อง50เซนนะจ๊ะ50เซนนะจ๊ะแต่อย่าเกินเมตรนะพี่น้องนะ ถ้ากิ่งบักนาวเป็นเมตรนี่ถือว่าบ่โอเคนะจ๊ะเนาะมันจะสูงจนเกินไปเวลาเฮาไปปลูกมันจะเฮ็ดให้โค่นง่ายแล้วก็ต้นจะบ่ค่อยแตกนะจ๊ะ กิ่งจะบ่ค่อยแตกนะอีหลาย้ำว่าอย่าเอากิ่งสูงนะจ๊ะ50ถึง70เซนนี่ก็พอแล้วนะจ๊ะในการ เลือกกิ่งพันธุ์นะจ๊ะ จะให้ดีให้เลือกกิ่งอ่อนนะพี่น้องเนาะถึงว่าจะเป็นต้นอ่อน หรือต้นแก่ก็ให้เลือกกิ่งอ่อนนะจ๊ะ เบิ่งการชำของบ่าวเต่าจะบ่กดตรงกลางหรือตรงลำต้นนะจ๊ะเนาะ จะบ่กดตรงกลางหรือตรงต้นตรงกิ่งนะจ๊ะ เราจะกดตรง ทั้งขอบถุงนะจ๊ะแล้วก็กระแทกดินลงนิดหน่อยแค่นั้นเองนะจ๊ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเวลาเฮาเอาน้ำ มาหดนะจ๊ะเดี๋ยวดินเขาก็จะแน่นลงเองเฮาบ่ต้องไปกดนะจ๊ะ บ่ต้องไปกด แค่นี้พี่น้องการชำกิ่งบักนาวนะจ๊ะเนาะ เอามาเป็นความรู้ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง บักนาวกิ่งพันธุ์นี่เป็นกิ่งพันธุ์ที่อีหลา ตอนอยู่สวนอยู่นานะจ๊ะเนาะ เนี่ยตอนแล้วก็ เอามาชำให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งจำนวนนี่ประมาณ60กิ่งจ้ะ ที่เอามาตอนสังเกตเบิ่งว่ากิ่งอีหลาจะตัดให้มันอยู่ตรงตลอดแขนงพวกนี้นะจ๊ะ แขนงพวกนี้ที่มีอยู่อีหลาจะตัดออกทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ตัดออกนะจ๊ะเพื่อให้เขาปงออกมาใหม่งอกขึ้นมาใหม่นะจ๊ะเขาก็จะได้ยอดใหม่แล้วก็สวยนะจ๊ะ สวยกว่าที่มีนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวอีหล่าจะเอาให้เบิ่งนะจ๊ะ อันนี้เป็นกิ่งที่อีหล่าชำไว้แล้ว แล้วเขาออกยอดนะจ๊ะ อันนี้คือชำไว้แล้ว อันนี้ประมาณ 3 อาทิตย์จะ 4 อาทิตย์แล้วจ้ะ อีหล่าชำไว้เนาะ ออกยอดแล้วนะจ๊ะ นี่คือกิ่งที่ออกยอดแล้ว กิ่งจะเป็นกิ่งตรงเหมือนกันจ้ะ ตรงเลย แล้วเขาก็จะเริ่มแตกออกด้านข้างแล้วจ้ะ นี่ อันนี้คือกิ่งใหม่นะจ๊ะ กิ่งใหม่ของเขา ที่เขาแตกออกมา ยอดใหม่ที่เขาแตกออกมา จะสวยจ้ะ จะสวยนะจ๊ะ เฮาบ่ต้องไปเสียดายกิ่งเก่านะจ๊ะ บ่ต้องกลัวว่าเขาจะบ่มีกิ่งก้านนะจ๊ะ ให้เฮาตัดออกเลยเนาะ ตัดออกแล้วเฮาก็จะได้กิ่งใหม่ อันนู้นเป็นตัดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ตัดให้เกลี้ยงเลยนะจ๊ะ บ่ต้องไปเสียดายนะจ๊ะเนาะ อันนี้คือกิ่งที่อีหล่าชำไว้แล้ว อันนี้พร้อมปลูกแล้วนะจ๊ะเนาะ พร้อมปลูกแล้ว แต่ว่าอีหล่าก็ยังบ่ปลูกเนาะ อีหล่าจะเอาไปปลูกพร้อมกิ่งที่ชำใหม่ในมื้อนี้นะจ๊ะเนาะ ปลูกพร้อมกันนะจ๊ะ อันนี้กิ่งยอดกำลังออกสวยๆ เลยจ้ะ อันนี้คือได้แล้วหนึ่งยอดนะจ๊ะเนาะ เฮาก็เริ่มนับหนึ่งยอดเลย เวลาเฮาไปปลูกเฮาก็เริ่มนับยอดที่สองต่อไปนะจ๊ะเนาะ นี่กำลังงามเลยนะพี่น้องนะ กำลังงามเลยนะจ๊ะ นี่กิ่งสวยๆ อีหล่าย้ำว่าอย่าเอากิ่งสูงนะจ๊ะเนาะ ความกิ่งที่มันสูงมันไม่ใช่กิ่งดีนะจ๊ะ สำหรับอีหล่า อีหล่าบ่มักกิ่งสูงนะจ๊ะ เพราะกิ่งสูงมันจะเฮ็ดให้ต้นเนี่ยบ่ค่อยแตกนะจ๊ะ บ่ค่อยเป็นพุ่มนะจ๊ะ ถ้าแตกก็จะแตกอยู่สูงอะ แต่สำหรับอีหล่า อีหล่ามักกิ่งที่แบบเตี้ยมากกว่านะจ๊ะ ถ้าเป็นกิ่งเตี้ยนะ เวลาเฮาเอาไปปลูกมันจะเป็นทรงพุ่มสวยนะจ๊ะ นี่ยอดกำลังงามๆ เลยนะจ๊ะพี่น้อง นี่สวยงามนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า